ສະบายดีเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเลย ตอนนี้กะบ่าวเพลินสิไปเบิ่งน้องเหมยกิ่ง น้องเก้ากิ่งเนาะพี่น้อง กับน้องฟาร์ม แล้วกะพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ก้นมันต้นหรือว่างัดมันต้นนั่นเอง มันต้นกะจักเพิ่นสิงัดกันแบบใด เฮ็ดกันแบบใด เพราะว่ามันต้นปลูกเอาลำมันซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไถ เป็นมันต้นที่แบบว่าปลูกใส่พื้นดิน ถางป่าแล้วกะจูดป่าแล้วกะปลูกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขุดปลูกเลย บ่ได้ไถ มันก็เลยสิงัดยาก แต่ว่าไม้งัดก็บ่มี บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเอากันวิธีใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเพลินสิพาไปเบิ่งว่าเฮ็ดกันแนวใด มาแนวใด โอ้ กำลังคุกคีคุกคุยกัน <laughs> อยู่สวนมันต้นพุ้นพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง นี่เลย อันนี้ก็คือสวนมันต้นเด้อนี่ สวนมันต้นปลูกไว้ให้หมูกินพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแถวนี้นี่ ไปก้นไปให้หมู เอาไปเกลือหมูเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้ก้นจนหมด ก้นพอดีแต่ให้ลำมันยังติดพื้นดินอยู่เนาะให้ จ่งไว้จักหัวหัวเดียว หากหนึ่งก็สิจ่งไว้หัวหนึ่ง ที่เหลือก็เอาไปต้มเกลือหมูหมดแล้ว เพราะว่าต้องเอาลำมันไว้ปลูกปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางนี้ พอนี่มามันต้น นี่ มันก็หัวมันก็ไปได้บ่ไกลปานใดดอกเพราะว่า มันเป็นมันบ่ได้ไถดินบ่ได้ไถพี่น้องเอ้ย ดินบ่ได้ไถเลยก็ได้ส่ำนี้แล้วนี่ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วถือว่าได้ดีแล้วนี่ ดีแล้วที่มันยังเป็นหัวให้ น้องเหมยกิ่งครับ น้องฟาร์มกับอีพ่อเป็นคนก้นคนงัด น้องเกากิ่งเป็นคนฟัน ออกจากฮากจากลำเนาะพี่น้อง เด้ มันต้น มันสำปะหลัง มีพันธุ์สีแดงก็มี สีแดงสีขาวพี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำด้วยนะ
มันกอดกันตรงนี้ แวะแวว คนอื่นงัด แวว อู้ เป็นย้อนเฮาบ่งัดบ่
เป็นอะไรน้องเหมยกิ่งมาโดนแล้วบ่นี่ ได้หลายเลยได้หลายแล้วบ่ ตามนี้เลยเนาะ ประมาณ
บ่รู้
ฮอตบ่20 โลนี่กว่าแล้วเนาะ
เออจำนี้ซาโลเขาบ่ขุดแล้วเออร้อยก็
<laughs> 100 กว่าโลได้แล้วเนาะพอเนาะ
จำนี้ซาโลเขาบ่ขุดแล้วค่อย
โอ้200 300 โลแล้วว่าซัด นี่เด้ โอ้อันนี้ตอกนี่ตั้งแต่สมัยอันเกี่ยวข้าวบ่ได้นี่
เกี่ยวเขา
น้องไอ้ตอกนี่ เกี่ยวข้าวเข้าให้นี่แหละ นี่เด้ น้องเมื่อกี้ลองลกให้อ้ายเบิ่งดูตัวนี้ลกได้อยู่บ่ บ่ได้แต่แข็งบ่
แต่บ่ได้ขุดก่อนเพราะว่าถ้าตอนอยู่นี้มันดินแข็งอยู่
ดินแข็งเนาะ
ตัวอยู่
ตัวใดลกบ่ได้ก็ขุดเอาพี่น้อง ปีหน้า ให้น้องไมกิ้งเป็นคนเฮ็ด สวนมันต้นนี่ ให้กับเจ้ามีรายได้พี่น้องเอ้ย ให้น้องๆเฮ็ด3-4ไอ้น้องกับเจ้ามาเฮ็ด
เออ
โอ้ฮักแน่ไมกิ้ง
บ่หัก หักเลยจิกอยู่หันเลย
โอ้มันเหลืองๆมันเน่าเนาะ
จิกอยู่หันแต่นึงบ่
กันนี่แหละปกติตามหลักแล้วมันต้องได้หลายกว่านี้แต่ว่า มันเฮามันเป็นมัน มันดินบ่ได้ไถพี่น้องเอ้ย มันดินแข็งมันก็เลย หัวมันบ่ค่อยออกดีปานใดบวกกับมันบ่ค่อยติด ปลูกแล้วมันบ่ติดมันบ่คืนเนาะ ปลูกเอาลำปีนี้
ตก แม่แบบนั้นแล้วเพิ่นนึกไปเจียนำ หักหมด <laughs> จับไป หมดกองนึงเลือกกล้วยเดียว
นี่เอิบ เอิบเอิบนี่ไข่ดอกของฟาร์มเราแห้ง แห้งซัก
โอ้ไม่กิ้งหักแล้ว
โอ้หักแล้ว
โอ้ฮักหลายอันขนาดเลย
ขุดไม่กิ้ง
คุณแม่ อาเหมย มาขุดแล้วอาเหมย นี่แม่นมาเลยนี่
โอ้กว่าเสียก
มันบรุษดอกไม้กิ้งไงมันคาเล็กเนี่ย ปีหน้าให้อัน น้องไม้กิ้งเป็นคนอันนั้น ลงเทินปลูกนี่เนาะ โอ้งะเฝ้างัดมันแม่มันยังบ่สุดนะ
มันยังดีด้วยเดียวอยู่นั่น
เอาให้มันสุดแม่
เย้ชอบบัตรก็สกุบราเด็กสิ มันแทงอับสนะ ชิบชิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า พอสิเป็นสะใภ้แม่เจ้าได้ปะ
<laughs>
จ้างข่อยเด้อข่อยบ่ถ้าใส่เล็กงัดได้ข่อยใส่มือดึงเอาเนี่ย
ใส่แห้งล้วนๆเนาะ คอแดงเมื่อละมีแต่ตุ่ม
ขัน
ตุ่มคัน
เดี๋ยวมีอันนี้ได้เพิ่น
ป่าน ขุดเอาโตต้นพี่น้องไอ้พี่เลิกว่าเลิกมันต้นกันเลย <laughs> โอ้ เกินเลเวลอีหลี น้องโลกิ้งซานกิ้งไปโรงเรียน หมอซันกับเจ้ากับสีมาอยู่ดอกพี่น้องหมอซันกับสีมานำกันอยู่ดอก ใส่น้องไมกิ้งเป็นอะไร ดึงขึ้นอยู่วะมันใกล้สิขึ้นแล้วเด้ไมกิ้ง เด้
มันหัก
หักหัก
มันเน่า
ก้นเอา
มันหักอ่ะ เดี๋ยว
ตัวเน่ามันต้องอยู่หันแล้วไม่กิ้ง
หักนี่
ใส่มันมีจากทาง สองทางเนาะ เอาขุดเอาให้หมด
มันจะมาเห็น
พี่ลึก
ได้แล้ว นี่จะตัดแล้วจะมาวางไว้ข้างที่กับอีตัดแล้ววางไว้ข้างทึ่งนี้อีก มีแต่เด็ก
ไปสู้ต่อยังเหลือหลายอยู่พู บักหลายๆอยู่พี่น้องบ่ได้น้อยเด้นี่
ตะกี้มีดอยู่ใส่ละ
หลายเติบเด้นี่ บรรยากาศ ทางพุ่นก็เป็นหมู่บ้านเนาะ บ่าวเพิ่นดึงบ่ขึ้นพี่น้องเบิ่งน้องฟาร์มมึงดู <laughs> โอ้บ่าวเพิ่นยอม น้องฟาร์มดึงเรียบร้อยเลย ยามันหักซ้ำนั้น บ่น้ำดอก บ่ไหวน้ำก็ได้
มา
โอ้ยว่าบ่ทันนำมันบ่
อุ้ย
เฮ้ย นำไปก็
น้อยหนึงก็เติมกันเนาะ
เอาไปกับหมู่นะ
นี่เห็นบ่ความ มันหลายเด้คันแบบนี้หมดคู่ต้นนี่กำไรเลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
<laughs> แบบนี้มันขุดต้นกำไรเลยจ้ะ
แต่มันใหญ่กว่านี้อีก
แบบนี้มันขุดต้นนี่บ่ขาดทุนน้อยนอนเนาะ
ประมาณ5 โลได้นี่หนักเด้
แต่ว่าเอาการไปแล้ว
บ่มันหมดเลยนี่ประมาณ5 โลคันรวมกันนี่มันก็กลายแล้ว หนักได้นี่
โอ้โห อือหือ นี่เลยมันต้นพี่น้อง
บ่ฮักจานเลยเนาะ
บ่ฮักจะอ่านเลย นี่เรียบร้อยได้ละ ได้เงินแล้วมื้อนี้เอาไปขาย เอาเงินปันกันเนาะเมื่อกิ้งเฮา โอ้โห นักนักนัก พอละเนาะอันนั้นใส่ถุงเนาะไม่กิ้ง โอเคแล้วพี่น้องบ่เพิ่นสิ เก็บใส่ถุงแล้วก็ แบกกลับบ้านก่อนบัดนี้แบกกลับเฮือนก่อน ได้หลายเติบแล้วน้องเกากิ่งกะ เปใส่กล้วยเมื่อหลายกล้วยแล้วพี่น้องเนาะเมื่อหลายอันละ เดี๋ยวรอบนี้เฮาก็สิเก็บ เอาอันนี้เมื่อแล้วเฮาก็สิพอแล้วแหละ ตอนแรกเฮาจังสิมาขุดใหม่ ตอนนี้สวยละ มันเที่ยงแล้วพี่น้องมาหากินข้าวกินน้ำก่อน บัดนี้ ใส่หมดบ่เหมยกิ่ง
เนาะ
ไปเอาแบกเมื่อ ເອົາຕົວນີ້ເດີ ອ້າຍຊິເອົານ້ຳເປົ່າເດີ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວເພີນກໍຊິຂໍຕົວເມືອກ່ອນບັດນີ້. ອັນນີ້ກໍເປັນມັນຕົ້ນ ມັນຂອງ <coughs> ສາວຟາມເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍພໍ່ສາວຟາມ ແລ້ວກໍນ້ອງເມຍກິ່ງມາຊ່ອຍວຽກ ມາຊ່ອຍ ຊ່ອຍ ບໍ່ແມ່ນຊ່ອຍຫຍັງດອກ ຊ່ອຍແລ້ວກໍຂາຍໄດ້ເງິນ ແລ້ວກໍມາປັນກັນໃຊ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບ່ງປັນກັນໃຊ້ ນ້ອງເກົ້າກິ່ງ ນ້ອງເມຍກິ່ງ ແລ້ວກໍບ່າວເພີນ ແລ້ວກໍນ້ອງຟາມ ແລ້ວກໍພໍ່ນ້ອງຟາມພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາເມືອກ່ອນບັດນີ້. ອາ ຍົກໂປ້ໄດ້.
ຖ່າຍຄລິບນະ ຍົກໂປ້ແມ່ນ.
<laughs> ໂອເຄ ໂອ້ ຕັ້ງແຕ່ຂຸດມາຄືຊິລັບນີ້ລະ ຕົ້ນນີ້ລະຫຼາຍກວ່າໝູ່ ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນຍັງເປັນ
ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆເນາະ. ໂອ້ ໂຕພີ້ລູກວ່າມັນງາມ. ໂອ້ ໄປ ວາງລົງ ຕຽມຕົວກັບບ້ານບັດນີ້ເຮົາ.
ລ້າງມື.
ໄປ ເຂົ້າໄປພຸ້ນ ໄປ ເມຍກິ່ງມາ ໄປ ຟາມເມືອ. ອ້າຍຊິແຈກກິນໄດ້ບໍ່ນີ້? ໂອ້ໂຫ.